คุณกำลังมองหาโอกาสดีๆ ในปี 2565 ปีนี้อยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้ครับก็เดินทางมาถึงปี 2565 ครับ และความโชคดีในต้นปีนี้ครับ หลายๆ คนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จาก Facebook เป็น Metaverse และเห็นกระแสของโลกครับที่มีการนำสกุลเงินดิจิตอลเข้ามา นั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีครับ มีการซื้อขายมีการแลกเปลี่ยน และคนนะครับจะให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับคริปโตเคอเรนซีกันมากขึ้น วันนี้หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าแล้วเรายังไม่มีความรู้ด้านนี้ ยังไม่มีความเข้าใจในด้านนี้ แล้วจะทำอย่างไรดี วันนี้โอกาสดีเป็นของทุกคนครับสำหรับวันนี้ใครที่มองหาเครื่องมือดีๆ มองหาโอกาสดีๆ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็ว และมองหาการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับที่วันนี้คุณไม่ต้องกลัวเสี่ยง คุณไม่ต้องกลัวเจ็บตัว หรือวันนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเอาเงินตัวเองเยอะๆ แล้วต้องมาลงทุนคุณปิดเรื่องเหล่านั้นไม่ได้หมดเลยครับ วันนี้ปราสาททองโอสถอาณาจักรแสนล้านครับผู้ถือครองหุ้นอันดับ 2 ของประเทศไทย เปิดกิจการสยามซีเล็คชั่นขึ้นมาครับ เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะครับ วันนี้ที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยากจะก้าวไปสู่เทรนด์ของสกุลเงินในอนาคตครับ วันนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนมาถือสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ที่ให้เรานะครับมาทำการครอบครอง มาทำการถือครองโดยการแจกเหรียญฟรีครับ ชื่อว่าเหรียญจาย่าคอย วันนี้ถ้าใครเป็นคนหนึ่งอยากจะถือครองสินทรัพย์เหล่านี้ และคุณมาถือครองฟรี พร้อมทั้งวันนี้ถ้าคุณอยากได้ปริมาณเหรียญเยอะๆครับ เรามีวิธีการให้คุณมาขุดเหรียญด้วยกัน ให้คุณนะครับมาโกยเหรียญด้วยกัน ให้คุณมารับโอกาสดีๆ ไปพร้อม ๆ กันครับ ได้ทั้งสินค้าไปกินไปใช้ ได้ทั้งกระแสเงินสดที่คุณสามารถเอาไปใช้จ่ายได้ และยังสามารถได้เหรียญที่อยู่ในพอร์ตของคุณ คุณสามารถเอาเหรียญเหล่านี้นะครับไปเก็งกำไรซื้อขายกันได้ เอาเหรียญเหล่านี้ไปเข้าสู่กระดานเทรดได้ คุณสามารถเอาเหรียญเหล่านี้ครับไปสู่เกม NFT ได้ ความมั่งคั่งกำลังหลั่งไหลมาครับ ตอนนี้ถนนทุกสายกำลังหลั่งไหลมา ผู้คนจากหลาย ๆ พื้นที่กำลังหลั่งไหลมา เรามีเวลาจำกัดแค่ระยะเวลา 2 เดือนกว่าๆ และเรามีเหรียญแค่จำนวนจำกัดที่หมดแล้วหมดเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาโอกาสดีๆ คุณเจอคลิปวิดีโอนี้ ผมอยากบอกทุกคนว่าคุณโชคดีแน่นอนครับ